เราไปเที่ยวชมทะเลสาบสีแดงกันนะคะ ที่นี่เขาเรียกว่า Kokkini Limni
ไปค่ะ เราไปดูความงดงามอย่างน่าอัศจรรย์ของธรรมชาติที่มี น้ำเป็นสีแดงนะคะ ที่เห็นอยู่ด้านหลังของดิฉันเนี่ยนะคะ ก็คือทะเลสาบ Kokkini Limni นะคะ ที่นี่เรียกเป็นภาษากรีกแบบนี้นะคะ ก็คือทะเลสาบสีแดงค่ะ ทะเลสาบสีแดงนะคะ ภาษากรีกจะเรียกว่า Kokkini Limni ทะเลสาบสีแดงแห่งนี้นะคะ อยู่ในเขตพื้นที่ของหมู่บ้านมิตเซโร ห่างจากเมืองหลวงประมาณ ยี่สิบแปด กิโลเมตรนะคะ ออกมาทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ตรงนี้เป็นเหมืองเก่านะคะ ที่ถูกสร้างขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ นะคะ จนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ในช่วงที่เศรษฐกิจยุคนั้นตกต่ำนะคะ ที่นี่ก็ เป็นแหล่งทางเลือกสำหรับการทำงานของประชาชนที่นี่นะคะ แต่ว่างานในเหมืองจะเป็นงานที่หนักแล้วก็ เสี่ยงกับอันตรายพอสมควรนะคะ แล้วก็มีฝุ่นเยอะทำให้ เป็นต้นเหตุของการเสียชีวิตของประชาชนไม่น้อยเลยล่ะค่ะ ในความมหัศจรรย์ของธรรมชาตินะคะ ที่นี่เป็นแหล่งเหมืองแร่ที่ พบ แร่เหล็ก เป็นจำนวนมากนะคะ น้ำก็เลยกลายเป็นสีแดงอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ แล้วก็ สภาพแวดล้อมข้างๆนะคะ ตามข้อมูลบอกว่ามันจะไม่มี พวกต้นไม้หรือว่าสิ่งมีชีวิตที่จะมีชีวิตอยู่ได้บริเวณนี้ แต่เท่าที่เห็นก็มีต้นไม้อยู่เยอะพอสมควรนะคะ อาจจะเพราะว่า เวลาเนิ่นนานมา แร่ธาตุก็อาจจะเบาบางลงก็ได้นะคะ เป็นความงดงามแปลกตาจากธรรมชาตินะคะ แล้วก็มีทั้งความสวยแล้วก็ความน่ากลัวซ่อนเร้นอยู่ เพราะว่าสีสันที่มัน เป็นสีแดงเหมือนเลือดแบบนี้นะคะ แล้วก็ จากจุดตรงนี้นะคะ มีข่าว เรื่องคดีฆาตกรรมนะคะ ก่อนหน้านั้นเมื่อประมาณปี สองพันสิบเก้า นะคะ มีคดีฆาตกรรมคดีหนึ่งที่โด่งดังมาก แล้วก็เป็นที่ เป็นเป็นคดีแรกที่รู้สึกว่าจะเป็นคดีใหญ่สำหรับที่นี่เลยนะคะ เรื่องคดีฆาตกรรม เจ็ดศพ แต่ว่าฆาตกรนำศพมาทิ้งไว้ที่ทะเลสาบสีแดงนี้นะคะ ประมาณสามศพ เป็นศพแม่ลูก หนึ่งคู่ แล้วก็ศพผู้หญิง ชาวไม่แน่ใจว่าเป็นชาว โรมาเนียหรือว่า ฟิลิปปินส์นะคะ อีกหนึ่งศพ รวมแล้วเขานำศพมาทิ้งเพื่ออำพรางคดี ที่นี่สามศพด้วยกันค่ะ แต่ฆาตกรนะคะ ใจโหดมาก ฆ่าทั้งหมด เขาให้รับ เขารับสารภาพ ว่าเขาฆ่ามาแล้วนะคะ เจ็ดศพด้วยกันค่ะ ซึ่งตอนนั้นก็เป็นข่าวใหญ่นะคะ แล้วก็เป็นคดีดังมากๆของที่นี่เลยล่ะค่ะ ตรงนี้บริเวณรอบๆทะเลสาบนะคะ แถวๆนี้จะไม่มีบ้านเรือนนะคะ บ้านเรือนก็จะอยู่ห่างออกไป ด้านนอกถนนที่วิ่งรถผ่านเข้ามา จะทำรั้ว แล้วก็ประตูกั้นไว้นะคะ เพื่อว่า ไม่ให้ประชาชนลงไปข้างล่างนะคะ มันก็ค่อนข้างจะมีอันตรายอยู่เหมือนกันค่ะ นอกออกไปตรงโน้นนะคะ ก็จะมีบ้านเรือนผู้คนอาศัยอยู่ค่ะ เพียงแต่ว่าตรงนี้เป็นเขตเหมืองเก่าก็จะไม่มีบ้านเรือนอยู่แถวนี้นะคะ
รอบนอกทะเลสาบนะคะ นี่เป็นในเขตหมู่บ้านนะคะ ก็จะมีบ้านเรือนปกติค่ะ
และมาตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็นแหล่งถลุงแร่นะคะ นี่เลยค่ะ แต่ตอนนี้ไม่ได้ใช้งานแล้วนะคะ ถูกปิดมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ นี่คือบริเวณรอบๆของ โรงถลุงแร่นะคะ ต้นไม้ก็ยังเขียวขจีดีนะคะ เป็นต้นสนค่ะ วันนี้แดดค่อนข้างจะแรงนะคะ ต้องใส่หมวกแล้วก็มีแว่นประจำตัวด้วยล่ะค่ะ
นี่นะคะ เครื่องจักรที่โรงถลุงแร่
ที่นี่ถูกปิดตายมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ และมันก็กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งหนึ่งที่นักท่องเที่ยวนะคะ นิยมแวะมาเที่ยวชม และก็ เพราะว่า นักท่องเที่ยวนี่แหละค่ะ ถึงได้ทราบนะคะว่ามี คดี ฆาตกรรมเกิดขึ้น เกิดจากความสงสัยของนักท่องเที่ยวนะคะ ที่พบสิ่งผิดปกตินะคะ ที่อยู่ด้านใน เขาก็เลยไปแจ้งตำรวจนะคะ ตำรวจก็เลยมา สืบค้นแล้วก็ จนพบว่า มันมีการฆาตกรรมเกิดขึ้น แล้วก็อำพรางคดีหลักฐาน ทิ้งไว้ที่นี่นะคะ ที่ด้านในจุดนี้ล่ะค่ะ มันเป็นเหมือนลิฟต์นะคะ ตรงนี้คือ ตรงที่ คนร้ายนะคะ เอาศพมาทิ้งอำพรางคดีทิ้งลงไปในบ่อตรงนี้นะคะ
ถ้าไม่ได้เอ่ยถึงเรื่องคดีฆาตกรรมนะคะ ที่นี่ก็สวยงามที่หนึ่งนะคะ
ที่พามาเที่ยวชมวันนี้นะคะ ไม่ได้เน้นที่จะให้เกิดความน่ากลัวนะคะ แต่อยากจะบอกว่า มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งนะคะ ของที่นี่ แต่เพราะว่าความเปลี่ยวแล้วก็ ความที่มันอยู่ ลำพังโดดๆ นอกพื้นที่ในชุมชนนะคะ มันก็เลยกลายเป็นแหล่งที่ ฆาตกร ใช้ จุดว่างช่องโหว่ของตรงนี้นะคะ มาเป็น แหล่งอำพรางคดีนะคะ ตรงนี้นะคะก็เป็นอุโมงค์ที่เขาขุดเจาะลงไป จะมี คนทำงานในเหมืองแร่นะคะ เข้าไปทำงานในตรงนี้ทุกวันทุกวัน แล้วก็นี่ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะคะ ที่ ทำให้มีคนเสียชีวิตมากขึ้น เพราะว่าได้รับฝุ่นเข้าไปในปอด เป็นอย่างมากนะคะ เป็นสาเหตุของการเสียชีวิตจำนวนมากในปีนั้นๆเลยล่ะค่ะ หินแกะสลักนะคะ บ่งบอกประวัติของที่นี่เอาไว้นะคะ เป็นภาษากรีก อ่านได้นะคะ แต่ว่า <laughs> แปลไม่ได้หมดทุกตัวนะคะ โตมิตาลิโอ ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรนะคะ เพราะว่าก็ ไม่ชำนาญภาษากรีกเท่าไหร่นัก อ่านได้แต่แปลไม่ได้
รอบๆเมืองนะคะ ก็มีต้นสนปลูกไว้เป็นทิวแถวเลยค่ะ
ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง RIEN Channel ด้วยนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my